สวัสดีครับ อยู่ผม SWD รายการสวัสดิ์ Channel นะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม World of Tanks อีกแล้ว โดยในวันนี้นะครับ รถถังที่ผมจะนำมาเล่นก็คือรถถัง เค วี สอง tier หก ของสหภาพโซเวียตนะครับ เพราะว่าผมจะเล่น tier ขึ้นไปรถถัง เอส พี จี นะก็คือเจ้า เอส ห้าสิบเอ็ด คันนี้ ก็เลยจะเอารถถัง เค วี สอง ที่เป็นรถระหว่างสายเนี่ยมาโชว์ให้ดูก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระสุนของเจ้า เค วี สอง ดีกว่านะครับ ตัวปืนผมใช้เป็นปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลนะครับ ที่เป็นปืนที่โหดมากๆ เริ่มกันที่กระสุนของเจ้า เค วี สอง ก่อนดีกว่านะครับ จะมีกระสุนอยู่ด้วยกัน สาม ชนิดนะครับ ก็คือ เอ พี เอ พี และ เอช อี เริ่มกันที่กระสุน เอ พี ตัวแรกก่อนนะครับ จะมี damage อยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็มีการเจาะเกราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ และกระสุน เอ พี ชนิดที่สองนะครับ ก็คือลูกทอง มีการเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมานิดนึง กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มี damage อยู่ที่ เจ็ดร้อย damage เท่ากัน และกระสุนชนิดสุดท้ายนะครับ ก็คือ เอช อี ซึ่งเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยก็คือ เป็นกระสุนหัวระเบิดที่มีการเจาะเกราะเพียงแค่ แปดสิบหก มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่ามี damage ถึง เก้าร้อยสิบ ถ้าเกิดเราเล่น เค วี สอง นะครับ ถ้าเกิดเราเจอรถถังที่สามารถเอากระสุน เอ พี ยิงเข้าได้ชัวร์ๆนะครับ เราก็สามารถยิงเข้าไปเลย เพราะว่าจะทำให้เราได้รับ damage เจ็ดร้อย แบบแน่นอน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องไปเจอ tier แปดนะครับ เช่น ไอ เอส สาม ที่มีตัวเกราะถึง สองร้อย โดยประมาณ ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่มีทางยิงมาจากด้านหน้าเข้านะครับ ก็ให้เราใช้ลูก เอช อี ยิง เพราะว่าลูกหัวระเบิดสำหรับปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้สูงนะครับ ประมาณ สามร้อย damage โดยประมาณถึง สี่ร้อย damage โอเคคร่าวๆสำหรับตัวปืนแล้วกระสุนก็ถือประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Inspector รถถังกันก่อนดีกว่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเกราะรถถัง เค วี สอง ก่อนดีกว่านะครับ เริ่มด้วยตัวถังนะครับ จะมีความใกล้เคียง เค วี หนึ่ง มากๆเลย ก็คือมีตัวเกราะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ในบริเวณตัวถัง แล้วก็จะมีจุดอ่อนเพิ่มเข้ามาก็คือบริเวณช่องมองกับปืนกลเล็กนะครับ ก็จะมีความหนาเพียงแค่ หกสิบ มิลลิเมตรเท่านั้น โดยรวมแล้วตัวถังถือว่าค่อนข้างที่จะบางพอสมควรเลย ต่อมาในบริเวณป้อมปืนนะครับ ก็มีความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ต้นๆ ถือว่าค่อนข้างที่จะบางมากนะครับ แล้วก็ เค วี สอง เนี่ยเมื่อปะทะกันเองแล้วนะครับ สามารถถูกยิงตายได้หนึ่งช็อตเท่านั้น จุดอ่อนก็คือบริเวณของฐานของป้อมปืนนะครับ ที่มันเป็นแผ่นเหล็กตรงๆด้านหน้าตรงนี้เลย มันจะมีความหนาเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้น และสามารถยิงเข้าง่ายมากๆ ดังนั้น เค วี สอง เนี่ยเป็นรถที่ไม่ควรที่จะเคลื่อนไหวให้มากเกินความจำเป็นนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราถูกยิงตายง่ายมาก และปัจจุบันนี้นะครับจะมีรถถังคู่แข่งของ เค วี สอง ที่น่ากลัวมากก็คือรถถัง โอ อี นะครับที่มีความหนาอยู่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และมีปืน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะครับที่มี damage เทียบเคียงกับเจ้า เค วี สอง เลย โอเค เอาเป็นว่าตัวเกราะนะครับของเจ้า เค วี สอง ผมถือว่าประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันดีกว่าครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มแมตช์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับรถถัง เค วี สอง คันนี้ โอเค ในแมตช์นี้นะครับผมก็ไม่ได้เป็น top tier นะ เพราะว่าศึกนี้จะมี top tier เป็น tier เจ็ดนะครับ ก็ทีมผมมีเจ้าเอ่อ ที สามสิบสี่ขีดหนึ่งของจีนนะครับ คันนี้เลย นี่ข้างหน้านี่เลย ไปซะแล้ว อุ้ยสภาพ top ด้วยนะครับ เจ้าคันนี้ ที สามสี่ขีดหนึ่งป้อมก็ top แล้ว ตัวอุ้ยอุ้ยชนชนไฟไฟ ไฟไฟยังใช้ปืนเล็กอยู่นะครับ ไม่ใช่ปืน สิบเจ็ด ปอนด์ เอ๊ะไฟไฟนี่ปืนสิบหกปอนด์หรือสิบเจ็ดปอนด์ลืม <laughs> ลืมลืม โอเค เดี๋ยวผมจะขับรถไปบริเวณทางด้านลายหนึ่งของเกมนะครับ ก็คือทางด้านตะวันตกของ map นั่นเอง เนี่ยครับ สังเกตดูนะครับว่า เค วี สอง อาซิเมียของเรานะฮะจะมีเกาะที่ค่อนข้างจะบาง แล้วก็ speed ค่อนข้างที่จะช้าพอสมควรนะครับ อยู่แค่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วก็การหมุนป้อมนะครับ ก็ค่อนข้างจะช้าตามไปด้วย ดังนั้น เค วี สอง ก็เหมือนกับการเล่นบาสเกตบอลนะครับ ก็คือบุกทุกครั้งต้องได้แต้ม หมายความว่าเวลายิงปืนเนี่ยต้องค่อยๆพินิจพิเคราะห์ให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดเนี่ยต้องใช้เวลาโหลดลูกถึง ยี่สิบ วิเป็นขั้นต่ำนะครับ จำไว้เลย เพราะฉะนั้นห้ามพลาด ดูครับ ข้างหน้ามีทีมสิบเจ็ดหนึ่งคันนะครับ เข้ามาเพื่อ scout ทีมเรา เฮ้ย ทำไมไอ้เจ้า วี เค เล่นเงี้ย ถอยมา อย่าอย่าลงไปนะ เพราะว่ามันมี support จากบนนู้นช่วยมาอยู่นะครับ เนื่องจากมันมา scout ถึงบ้านเราแล้วเนี่ย โอ้ย ไอ พี จี ที สามสี่ขีดหนึ่งก็ทำอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรนะตอนนี้ โอ้ย ตายแน่นอนครับ วี เค วี เค โอ้ วี เค ไม่น่าเลยครับ รีบลงไปเกินไปนะ เพราะว่าศัตรูเขามีโคเมตซับอยู่ข้างบน ถือว่าไม่น่าลงไปเสี่ยง มาปะมาปะสถานการณ์เกมดูไม่ค่อยดีนะ ผมว่าจะแพ้ในแมตช์นี้รู้สึกว่า เพราะว่าไม่รู้ดิครับ ทีมเราดูไม่น่าสู้มันได้เลย เนื่องจากตอนนี้เราไม่มีรถคุมเชิงนะ เฮ้ย มาว่ะ โคเมตมาว่ะ แป๊บนึงนะ อุ้ย ไม่ตายเหลือเลือดเจ็ดสิบสี่ อีมิวเอามาให้ได้ อีมิว ผมโหลดลูกนานมากนะครับตอนนี้ โอเค มี วี เค กับเจ้า ที ยู เจ็ด ลงมาแล้ว อีมิวถอยมาก่อนครับ เดี๋ยวตาย เค ที ร้อยห้าสิบ หนึ่งคันนะครับ ตอนนี้พุ่งเข้ามาแล้ว ที ร้อยห้าสิบ ค่อนข้างที่จะเป็นรถอันตรายมาก เพราะเกาะหนานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลูก เอช อี ยิงเข้าไป เอาละ โอ้ย เหลือเลือดสิบเก้า ไม่ตายครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดมันยิงไม่เข้าก็อย่าใช้ เอ พี ยิงครับ ให้ใช้ลูก เอช อี ยิงไปเลย โดยเฉพาะแมตช์นี้นะครับ ที่ผมไม่ใช่ไม่ได้เป็น top tier เนี่ย จะเอาลูก เอช อี ยิงเป็นหลัก โอ๊ย เพราะว่าลูก เอ พี เนี่ยต้องเอาไว้เล่นกับพวกรถอ่อนๆ อย่างรถที่ต่ำๆหน่อย อุ้ย โอ้โห มันลอบยิงเพื่อนแล้วเนี่ยทำไมไม่ช่วยกัน โอ้โห เอฟ วี ครับ รถอังกฤษ ยิงฉลับนะครับ เกลียด เอฟ วี มากนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ เอส พี จี ที่ปืนเร็วมาก รถตอด สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้เราโดนศัตรู scout ทำไมทีสามสี่ขีดหนึ่งไม่ไปฆ่าทีหกสิบสี่ฮะเอ้ยทีหกเจ็ด tier เจ็ดมันสู้ได้อยู่แล้ว ทีร้อยห้าสิบหนึ่งคันครับ โอเคค่อยๆ lock shot ตายอุ้ย เนี่ยมันมันไปเอาได้นะมันอยู่คันเดียวตรงซอกเขาว่าหลบไปยิงได้ ทีสามสี่ขีดหนึ่งวิ่งรถลงไปในน้ำทำไมอะขึ้นไม่ได้ผมว่าจมน้ำตายแน่นอนเนี่ย โอเค ตรงนี้นะครับมีเจ้าโคเวลหนึ่งคันมานะครับเดี๋ยวจัดการมันก่อนดีกว่า ยังไงโคเวลยังไง โคเวลสายพานขาดนะครับเอา เอช อี ยิงมาหน้าตายนัดเดียว bye bye นะจ๊ะ โบเรียบร้อย เสร็จเราครับ เหมือนกับว่า ทีหกเจ็ดจะตายไปแล้วนะครับแต่ว่า ทีสามสี่ขีดหนึ่งที่ผมทำอะไรเนี่ยทำไมเอารถลงน้ำไปแล้วไม่ขึ้นมาที งงครับงงแป๊บหนึ่ง อ้าว โดนระเบิดตายหนึ่งคันกับจมน้ำตายหนึ่งคันนะพีสามสี่ขีดหนึ่ง จมน้ำตายเนี่ยนะ top tier top tier ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอ้โหเสียใจแป๊บ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่ผมกับเจ้าเชอร์แมนคันนี้นะครับเดี๋ยวเรียกเชอร์แมนกลับมาก่อนดีกว่าเพราะว่ามันเสี่ยงนะพี่จะเอารถไปรบอย่างนี้ตะกี้นี้โคมเวลมันสภาพไม่ top นะครับมันเลยยิงผมไม่เข้าถ้าเกิดโคมเวลสภาพ top เนี่ย ผมบอกเลยว่า เค วี สอง เนี่ยแพ้ทางเลยนะครับมีรถที่แพ้ทางก็คือโคมเวลกับเฮลแคทนะครับตอนนี้ก็รอเวลาตัวบุกเข้ามาก่อนนะเพราะว่าแบบนี้เราเป็นฝ่ายป้องกัน มี ที ยี่สิบห้า เอ ที นะครับรถถังของอเมริกา ที ดี tier เจ็ด หนึ่งคันนะครับที่ จะรอบเข้ามาทางบริเวณริมแม่น้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม รอจังหวะมันเข้ามาจัดการมันทิ้งดีกว่า มาแล้วครับตอนนี้มาแล้ว เหมือนกับว่าเชอร์ชิลทีมผมจะพลาดตายไปแล้วนะครับ โอ้มันขับมาตรงๆเลยครับขึ้นสะพาน เสร็จเลยครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ารถถังเบาก่อนดีกว่าครับเพราะว่ามันตัวอันตราย มันมีเหตุผลนะที่ผมยิงรถถังเบาก่อนเพราะว่า เค วี มันหล่นลูกนานนะถ้าเกิดเรายิงคันนั้นไปเนี่ย กลัวว่ารถถังเบาจะมาฆ่าเชอร์แมนตายนะแล้วผมก็จะตายตามกันไป ตี safe ไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้เอ้า เชอร์แมน ไม่น่าเลยครับตายซะแล้ว โหเศร้าเลยอะเพื่อนตาย ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบต่อสิบเอ็ดผมฆ่าไป สามพัน ตอนนี้นะครับแล้วก็ ศัตรูเองก็ยังมีรถที่น่ากลัวอยู่นะครับก็คือ Hellcat ทีร้อยห้าสิบหนึ่งคันนะครับมาเลาะมาบริเวณแม่น้ำอีกแล้ว ผมคิดว่า Hellcat น่าจะอ้อมมาบริเวณ field ด้านขวามือผมเนี่ยมันน่าจะลอบมายิงผมกลัวแค่ว่า Hellcat มาลอบยิงผมเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมหมุนรถตามไม่ทันเนี่ย ผมจะตายแน่นอนนะครับทีมจะแพ้แน่นอน ตอนนี้เราเป็นความหวังของทีมเลยผมคิดว่างั้น ไม่ควรที่จะเล่นพลาดนะครับตอนนี้บอกแค่นี้จริงๆ รู้สึกว่า Hellcat อาจจะยังไม่มาตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ไปหลบบริเวณเอ่อริมแม่น้ำนะครับเพราะว่ามันมีเนินอยู่ถ้าเกิดไปหลบนั้นเนี่ยเผื่อช่วยเพื่อนได้ ต้องลองเสี่ยงดูนะครับเพราะว่าทีร้อยห้าสิบจะฆ่ายักษ์แพนเทอร์ผมไปแล้ว ยักษ์แพนเทอร์โฟไม่น่ารีบไปนะครับอันตรายมาก จะรอดไหมนะ เห็นนะฮะแต่ว่ามันไกลอ่ะกว่าจะเล็งได้นานมากเลย ทันไหมอ๋อโอเคโชคดีครับที่เพื่อนเราเก็บได้ รอดตัวไปครับ เหมือนอุ้ยอุ้ย จะบอกว่าปลอดภัย Hellcat ยิงมาจากบนเขาผมคิดว่ายิงมาจากบ้านตรงนั้น
泥棒ね。
โอเค เดี๋ยวผมจะเอารถจอดในน้ำนะครับตรงนี้เพื่อที่รอมันเข้ามา เพราะว่า ถือว่า ค่อนข้างจะเสี่ยงที่จะเอารถขึ้นไปเพราะ Hellcat scout เราได้ตอนนี้ เราตาสั้นกับมันด้วยครับ ผมว่ามันน่าจะอ้อมมาเลนขวานะเพราะว่าถ้าเกิดมาสะพานเนี่ยเพื่อนเราน่าจะช่วยยิงได้ ต้องลองเสี่ยงดูนะเพราะว่าตอนนี้ ฝ่ายเราถือว่าเป็นต่อแล้ว เอ้าพี่เราตาย รถถังเบาทีมเรากำลังสู้กับเจ้า เอฟ วี อยู่นะตอนนี้ ตรงกลางใน map ไม่รู้จะสู้ได้ไหมโอเคเก็บแล้วครับ สิบสี่ต่อสิบสองครับชนะแน่นอน ขอให้เวลาหมดแล้วก็ชนะแล้วตอนเนี้ย ผมว่ามาทางนู้น ค่อนข้างกดดันนะตอนนี้บอกเลย มีแค่อย่างเดียวนะก็คือผมห้ามพลาดถ้าเกิดพลาดคือตายครับแต่ถ้าเกิดผมไม่พลาดเนี่ยจบเกม มายัง ต้องข้างใช้สมาธิสูงนะตอนนี้ โอเคเวลาใกล้หมดแล้วมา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 แล้ว
泥棒ね。
อย่าพึ่งอือหือค่อยๆเล้งจบ จี จี ครับผม เอาละครับจบแมตช์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เงินมา สามหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ได้ อี พี มา หนึ่งพันห้าร้อย กับเหรียญตาอันดับหนึ่งเลย มาดูสกอร์ของทีมดีกว่านะครับได้อันดับหนึ่งของทีมครับแล้วก็ ได้ทำ damage สอง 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 สี่ตัวนะครับ Hellcat ก็ทำได้ดีเหมือนกันเก็บไปสี่คันแมตช์นี้ แล้วก็ถือว่า เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะครับโอ้โห ที่ฐานที่สี่ขีดหนึ่งทีมผมที่จมน้ำตายทำ damage ได้ศูนย์นะโอ้โหเป็น top tier ถือว่าเขาอาจจะเล่นแบบงงๆไปหน่อยก็เลยทำให้ ทำ damage ได้ศูนย์โหเสียใจแป๊บ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่โรงรถกันก่อนดีกว่านะครับ ก็สำหรับรถถัง เค วี สอง คันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็แนะนำว่าต้องใจเย็นๆหน่อยนะ พยายามเล่นแบบช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน แล้วก็พยายามเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้นะ ให้เพื่อนเราคอยเป็น support ให้ แล้วเราก็คอยออกไปดอดยิงศัตรูเรื่อยๆ อ่า เพื่อที่จะทำ damage แล้วก็ไม่ควรที่จะขับมุทะลุลุยเดี่ยวไปลุยแบบตรงๆนะ เพราะว่าจะทำให้เราตายได้ง่ายมาก โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปละ บิดีบิดี